ครับเนี่ยเรามาดูวิธีทำความสะอาดหลังการใช้งานของเจ้ารุ่นนี้นะครับเนี่ยหลังจากที่เราถอดแยกนะ ออกแบบให้มันถอดแยกก็ได้อย่างนี้เลยแยกจากกัน ถอดออกมาปุ๊บเนี่ยข้างในก็จะเป็นแบบนี้เราจะมองเห็นภายในได้หมดเลยว่ามันมีคราบสกปรกอะไรหลงเหลือบ้าง ทำความสะอาดดูรุ่นนี้รุ่นท่อโค้งนะครับที่ให้ไป นะครับ อะไรที่มันพออ่อนๆหน่อยนะครับเนี่ยแยงปุ๊บมันจะขึ้นมาเลยครับแยงง่ายแยงง่ายนะครับ นี่นะครับ หรือว่ามีน้ำแรงฉีดก็เอาน้ำแรงฉีดนำก่อนแล้วก็ เนี่ย ลองหาลวดประเภทนี้นะ มันจะแยงง่ายครับเห็นไหม สอดเข้าไปปุ๊บ มันก็วิ่งไปตาม โค้งเลย ชักเข้าชักออก แบบนี้นะครับทำความสะอาด รุ่นนี้ก็ได้แก้ไขท่ออันนี้แล้วนะครับไม่เป็นท่อฉากแล้วนะครับเป็นท่อ เป็นข้องอนะครับปลายก๊อกเนี่ย นี่ก็คือเมื่อเราถอดก๊อกออกก็แยงทำความสะอาด แบบนี้เลยนะครับนี่ ลวดมันจะแยงลงไปได้ถึงก้นเลยมุมนี้ไม่แน่ใจมองเห็นหรือเปล่า เห็นไหม มันสามารถแยงล้างได้เลย แยงทำความสะอาด นี่แหละครับแบบ ก็คือมันแยงได้เนี่ยลวดที่ยาวๆเนี่ย ครับเห็นไหม ผมจับที่ขอบไปดูนะว่ามันแยงเข้าไปได้จริง นี่ครับ ส่วน อันนี้ด้านบนดูด้านบน ด้านบนก็ถอดปุ๊บก็ ล้างความสะอาด ใต้ตูดจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแผ่นเพลทอย่างนี้นะครับเชื่อมปิดผนึกกันน้ำนะครับ เทสน้ำให้แล้ว ความสะอาดก็แบบนี้เลย และส่วนที่ตันส่วนมากจะเป็นบริเวณนี้นะเห็นไหมครับเนี่ย ลวดมันคือออกแล้ว หาน้ำฉีดแล้วก็แยงเข้าไปแบบนี้เรื่อยๆครับ เนี่ยท่อโค้งอันนี้นี่ก็เป็นท่อโค้งนะครับข้างล่างก็เป็นท่อโค้งเนี่ยทีนี้การทำความสะอาดก็จะง่ายขึ้นแล้ว ควรทำความสะอาดทุกครั้งนะครับเช็คทุกครั้งที่ใช้งานนะครับอย่าเอาอย่างแบบผมนะ แต่ผมนี่คือผมเผา3 ครั้งแล้วก็ไม่ได้ทำความสะอาดไง เลยกัน นี่ครับหรือจะแยงจากด้านบนก็ได้นะครับ ทำความสะอาดง่ายขึ้น เดี๋ยวจะได้เอาไปทำสีนะครับ ทำการประกอบแล้วก็เตรียมจัดส่งให้
ครับ โอเค